สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงจืดต้มจืดค่ะ วันนี้มีชื่อว่า แกงจืดวุ้นเส้นใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ และวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มากับวิธีการทำที่ง่ายๆ วัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือแครอทค่ะ แครอทแอดมินก็หั่นแล้วก็สลักมาเรียบร้อยเป็นแว่นๆแบบนี้ ต่อไปจะใช้เป็นเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูก็ถ้าเขาชิ้นใหญ่จนเกินไปก็ใช้กรรไกรหรือใช้มีดค่ะ ตัดให้เขาเป็นชิ้นที่พอคำ ถ้าใครไม่ใช้เห็ดหูหนูให้ใช้เป็นสาหร่ายแทนได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเต้าหู้ไข่ค่ะ เต้าหู้ไข่ใช้อยู่ที่1หลอด เพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ต่อไปก็คือขึ้นช่ายใช้อยู่ที่2ต้น จากนั้นก็นำมาหั่นท่อนไว้ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้น วุ้นเส้นก็แช่น้ำไว้ประมาณสัก10นาทีแล้วก็รินน้ำออกไป ต่อไปค่ะใช้เป็นหมูสับ ใช้เป็นซอสปรุงรส แล้วก็ใช้เป็น3เกลอ 3เกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทย ในปริมาณที่เท่าๆกัน จากนั้นก็ตำค่ะ วันนี้ใช้ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสรสหมูลงไปเล็กน้อย แล้ววันนี้หมูก็ใช้อยู่ที่100กรัมหรือว่า1ขีด จากนั้นก็ใช้มือค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไป มาเริ่มต้มจืดกันเลยค่ะ ตั้งหม้อ ใส่ผงปรุงรสแบบก้อนลงไป1ก้อน ใส่3เกลอลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ระดับไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลาง และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูที่เราได้ปรุงเครื่องไว้นะ ทำเป็นก้อนๆค่ะ ใส่ลงไป พอหมูเริ่มสุกเนี่ย หมูก็จะคายเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำเลือดออกมา ตรงนี้ก็จะมีฟองเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องช้อนฟองออกให้หมด ตรงนี้ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้มจืดของเราออกมาน้ำใสค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่แครอทลงไป ต่อไปก็ใส่เห็ดหูหนูค่ะ จากนั้นจะมาปรุงรสชาติใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย เตรียมฝาหม้อไว้ค่ะ ปิดฝาหม้อเพื่อที่จะได้เดือดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นตัดภาพมาที่น้ำเดือดแล้วเปิดฝาหม้อขึ้นมา ให้เตรียมเต้าหู้ไข่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไป แล้วก็เตรียมฝาหม้อไว้ค่ะ ปิดอีกแล้วก็รอให้น้ำแกงกลับมาเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ เปิดฝาหม้อกลับมาเดือดอีกหนึ่งรอบแล้วใส่วุ้นเส้นลงไป จากนั้นก็รอให้วุ้นเส้นสุกค่ะ ตอนนี้วุ้นเส้นก็สุกเรียบร้อยชิมรสชาติโอเคได้แล้ว จากนั้นใส่ขึ้นช่ายลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวแอดมินซื้อมานะ ไม่ได้เจียวเองค่ะ ขึ้นช่ายก็สลดลงไปแล้วแกงจืดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงจืดวุ้นเส้นใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ